ในครั้งนั้น มีคนรับจ้างกรีดยาง ซึ่งมาจากจังหวัดอื่น เขาเป็นคนรับจ้างกรีดยาง ตกบ่ายๆ เขาก็เริ่มพักผ่อน ระหว่างที่พักผ่อนอยู่นั้น พักผ่อนอยู่ในร่องของสวนยางพารา ก็ได้มีงูเห่าดงนะคะ เลื้อยมากัดเขา และผู้ชายคนนั้นก็แพ้ฤทธิ์งูเห่าดงจนเสียชีวิต และตายอยู่ตรงนั้น ต่อมาเพื่อนของเขาก็ได้ตามหาพร้อมกับเมียของเขา ปรากฏว่าเขาได้สิ้นใจตายแล้ว เมื่อเขาตายแล้วก็ได้พาเขากลับกระท่อมในสวนยาง แล้วก็ได้จัดการทำพิธีศพที่วัดแห่งหนึ่ง แต่ที่กระท่อมแห่งนั้นไม่ได้ทำพิธีให้ถูกต้องตามประเพณีตามเชื่อของชาวบ้าน วิญญาณก็ยังคงอยู่ที่กระท่อมในสวนยาง พอตกเย็น 5 โมงเย็น 6 โมงเย็น เปลที่เขาเคยนั่งเล่นทุกวัน มันก็จะแกว่งไปแกว่งมา แกว่งมาแกว่งไป ก็เข้าทำนองผีหลอก ซึ่งเป็นผีที่ถูกงูเห่าดงกัดตาย เป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็เพื่อนของเขาพอตกกลางคืนก็ต้องไปกรีดยาง พอกรีดยางก็ได้กลิ่นธูปบ้าง กลิ่นเหม็นบ้าง กลิ่นสาบบ้าง กลิ่นคนเดินตามหลังระหว่างที่กรีดยางบ้าง ทำให้เขารู้สึกว่านี่มันผีหลอกชัดๆ เลย ผีของผู้ชายที่รับจ้างกรีดยางแล้วโดนงูเห่าดงกัดตาย แล้วก็หลอกอยู่เป็นอย่างนั้นประจำ เวลาตี 1 ตี 2 กลางคืนก็จำเป็นจะต้องกรีดยาง ก็จะมีเสียงคนเดินตามหลัง เหยียบใบยางกรอบแกรบกรอบแกรบ หันไปดูปรากฏว่าไม่เห็นใคร นี่ก็เป็นวิญญาณอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าตายเพราะว่างูเห่าดงกัด แล้วก็กลายเป็นผีหลอกคนที่เข้าไปกรีดยาง เป็นอย่างนั้น หลอกจนสาสม บางคนก็กลัว บางคนก็ไม่กลัว เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง